ตัวเอง ลูกร้องอ่ะ
ตัวไปดูสิเขาทำงานยุ่งอยู่เลย
งั้นโทรศัพท์ให้เล่นแล้วกัน จะได้ไม่กวน
คิดดีๆก่อนนะคะ ข้อเสียในการใช้โทรศัพท์มือถือเลี้ยงดูลูก เด็กที่อยู่ในวัยเรียนรู้จะต้องไม่อยู่นิ่ง แขนขาจะต้องขยับสำรวจโลกอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าจะต้องมานั่งดูแต่โทรศัพท์มือถือ
จะมีปัญหาเรื่องการเจริญเติบโตของร่างกายแน่นอน เช่น ร่างกายไม่แข็งแรง เคลื่อนไหวไม่คล่องแคล่ว เหนื่อยง่าย ป่วยบ่อย และถ้าลูกที่ติดอินเทอร์เน็ตมากๆ จะทำให้เข้าสังคมไม่ได้ เพราะไม่ค่อยพบเจอเพื่อนบ้าน ไม่มีเพื่อนในหมู่บ้าน
ทำให้ขาดการปรับตัวเมื่อต้องเข้าสู่สังคม ปรับตัวเข้าหาผู้ใหญ่ไม่เป็น การใช้ชีวิตในสังคมก็จะแย่ลง และที่สำคัญเด็กที่ติดโทรศัพท์มือถือจะมีอาการรอไม่ได้
เป็นเด็กขี้หงุดหงิด ก้าวร้าว เพราะหน้าจอที่ลูกดูอยู่บ่อยๆ เคลื่อนไหวไปด้วยความรวดเร็ว เป็นดั่งใจที่ลูกต้องการ จึงทำให้เด็กไม่มีความอดทน
สำนักงานกสทช เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว และเป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการเสพติดการใช้อินเทอร์เน็ต รวมถึงการใช้งานในทางที่ไม่ถูกต้อง หรือรู้เท่าไม่ถึงการของเด็กและเยาวชนค่ะ จึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันที่เป็นเครื่องมือให้ผู้ปกครองใช้ในการดูแลการใช้อินเทอร์เน็ตของลูก ภายใต้ชื่อแอปพลิเคชัน NetCare
ซึ่งจะถูกติดตั้งลงในโทรศัพท์ของบุตรหลานของท่าน โดยทำงานด้วย 4 ฟังก์ชันหลัก ซึ่งควบคุมจากโทรศัพท์ของผู้ปกครอง ได้แก่ 1. การกำหนดระยะเวลาการใช้งาน 2. การกำหนดช่วงเวลาการใช้งาน 3. การพักใช้งานในบางแอปพลิเคชัน 4. การพักใช้งานอินเทอร์เน็ตทันที
แอปพลิเคชัน NetCare สามารถดาวน์โหลดใช้งานได้ฟรี ทาง Play Store และ App Store เพราะเราระลึกเสมอว่าทุกการสื่อสารแรกเริ่มต้นจากครอบครัว เพราะเราห่วงใยทุกมิติของการสื่อสาร